อ้าวทุกคนอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าหมายเลขโทรศัพท์ตัวที่ปิดท้ายนั้นส่งผลอย่างไรบ้างนะครับตัวเลขใดเป็นอย่างไรนิสัยเป็นอย่างไรตามผมมาครับแต่ก่อนอื่นช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วกดติดตามด้วยจะขอขอบคุณอย่างสูงครับมาดูกันนะครับว่าตัวเลขนั้นมีอย่างไรบ้างนิสัยของตัวเลขนะครับถ้าปิดด้วยเลขไหนและนิสัยเป็นอย่างไรตามผมมาครับท่านผู้ชมครับในเบอร์โทรศัพท์ถ้าปิดด้วยเลขศูนย์นะครับระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับอัมพฤกษ์อัมพาตกล้ามเนื้อไม่ดีและเงินก็รั่วด้วยนะครับเรียกว่าพระเอกตกมาตายตอนจบนั่นเองครับต่อมาเลขหนึ่งถ้าปิดท้ายนะฮะเป็นผู้นำสูงใจร้อนหน่อยนะครับแต่ว่าดูแกร่งลุ่มลึกและเป็นมักจะเป็นผู้นำอยู่เสมอโดดเด่นโดยเฉพาะผู้ชายใช้ดีครับต่อมาเลขสองนะครับส่งผลในเรื่องจุกจิกและก็ขี้อ้อนนะครับแล้วก็ค่อนข้างรวนเรหน่อยนะครับแต่เป็นสิ่งที่น่ารักหรือพูดจาอ่อนหวานใครเห็นก็ชอบด้วยนะครับปิดด้วยเลขสองอันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงดีที่สุดครับต่อมาเลขสามถ้าปิดท้ายด้วยเลขสามนะครับส่งผลให้มีความขยันขันแข็งดุดันมีพละกำลังมากเช่นนักมวยหรือนักกีฬาใช้เลขสามปิดท้ายดีที่สุดหรือขายอาหารตามสั่งนะครับใช้กำลังเนี่ยใช้เลขสามดีที่สุดครับต่อมาเลขสี่ส่งผลในเรื่องของการพูดเจรจาเก่งนะครับเป็นเซลล์การติดต่อค้าขายอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าดีที่สุดใช้เลขสี่ปิดท้ายด้วยเลขห้ามีสติปัญญามั่นคงเลขนี้ทุกคนอยากจะได้ปิดท้ายด้วยเลขห้าครับเพราะมีสติในการจ่ายทรัพย์และรวมถึงในเรื่องของอะไรครับเรื่องของมีสติปัญญานะครับคิดดีทำดีมีความสุขปิดท้ายครับใครก็อยากได้เลขนี้นะฮะสุขภาพก็ดีด้วยครับเลขห้าปิดท้ายนะครับต่อมาเลขหกนะครับส่งผลให้อารมณ์ดีนะครับแล้วร่าเริงมีความสุขแจ่มใสและเป็นคนที่อะไรล่ะครับชอบในเรื่องของสวยของงามอาหารการกินอย่างนี้นะครับถือว่าดีที่สุดและคิดในเชิงบวกอยู่เสมอนั่นคือเลขหกครับเลขหกยังชอบในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวแต่ระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงนะครับจะใช้เงินคล่องและจ่ายเงินง่ายนั่นเองครับต่อมาเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดหมายถึงว่าความเหน็ดเหนื่อยเครียดกดดันนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพกล้ามเนื้อด้วยอย่างนี้ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะครับหมายถึงเลขเจ็ดปิดท้ายนะฮะเครียดกดดันและทุกข์อยู่เสมอครับควรหลีกเลี่ยงนะฮะต่อมาเลขแปดนะครับส่งผลให้เงินรั่วนะฮะถ้าเลขแปดปิดท้ายเงินรั่วอารมณ์ร้อนใจใหญ่ใจโตนะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าลุยเหมาะสำหรับนักลงทุนนะฮะหรือทำธุรกิจที่ใหญ่โตมโหฬารใช้เลขแปดปิดท้ายถือว่าดีที่สุดครับเลขแปดนะฮะท่านผู้ชมครับยังหมายถึงเรียกว่าในศาสตร์ฮวงจุ้ยถือว่าเป็นเลข infinity ได้เงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเป็นเลขที่คนจีนชื่นชอบมากทีเดียวครับไม่ว่าจะอยู่หน้าอยู่ท้ายหรืออยู่กลางนะครับก็ถือว่าดีที่สุดแต่ต้องระวังเรื่องการใช้เงินแบบเรียกว่าใจใหญ่ใจโตนะฮะเหมือนยักษ์กันเลยทีเดียวนะครับต้องระวังนะครับต่อมานะครับเลขเก้าปิดท้ายนะครับเป็นคนทันสมัยเทคโนโลยีความทันสมัยและยังแถมอะไรครับยังแถมด้วยเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือความหมายของตัวเลขนะฮะทั้งหมดนะฮะทั้งหมดเลยนะครับว่าเลขทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรนิสัยของตัวเลขนะครับลองไปใช้ดูนะครับท่านผู้ชมครับด้วยความปรารถนาดีจากกับผมธ.วิโรจน์ครับอย่าลืมนะครับพบคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ